โอ้ฮีโน่ คันนี้เพิ่งถอยมาใหม่วะคันนี้นะ โอ้รถหลายอันตรายเนาะ ลงมาเทข้างล่างบ่ได้บ่
ว่าครับลงบ่ได้
อ๋อลงบ่ได้
มันเป็นเพื่อนย่านไปปรับที่เพิ่นย่านของของคือเจ้า
อ๋อ
มันสิว่ามาปรับพะยาก็สิว่าก็ยากอยู่
อันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอโซ่พิสัยนะครับ คันนี้ออกมาใหม่บ่เนี่ยคันนี้นะ
ครับเกี่ยวว่าไม่ครับ
ใหม่ๆเลยเนาะ
รถร่วมเพิ่น
รถร่วมเนาะ ทีมงานเนี่ยก็ไอ้
อ้อเมืองทองครับ
อ๋อเมืองทองเนาะอำเภอโซ่พิสัยเฮานี่เนาะ
แสดงว่าค่ารถพี่ได้เหรอ
ฮะ
รถพี่ไปจอดห้องมันไม่ได้ป่ะครับ
บังคับรถบ่ เป็นบังคับรถบ่
เนี่ยครับเรื่องครับรถออกมาอยู่พอดีครับ
อ๋อ
พี่ก็เอาทุบเข้าไปก็ได้ครับตรงหน้าท่านทุบนี่ครับ
อ๋อได้ได้ครับได้ โอเค อันนี้จักรถครับนี่
ตรงนี้ร้อย ร้อย ร้อยสี่สิบ ร้อยสามห้า
เขาไปเห็นมาสองมือตัวสัน
ครับ ไปแล้วปะ ครับพ่อ
พ่อ
ต้องกระดาษไปมาไทยเอา
แลนมัน แลนเสียมันนี่ถอยนั่นจะง่ายก็บ่แม่นบ่
นี่เนาะเพราะว่า เสียงแดงเสียง
ฮะ
มันว่าห้ามตายแดดด้วย
อ๋อมันมีแดนวะ
ครับแดดมันจะกี่เนาะ
โอ้ นึกว่าทีแปลงนี้บ่แม่นวะ บ่แม่นทีแปลงนี้เห็นบ่
ครับที่แปลงข้างบน
อ๋ออันนี้เจ้าทางนั้นบ่ โอ้บ่มีทางลง
ครับทางลงครับ
ก็นึกว่าเจ้านี่ ก็ต้องแอบแอบไปทางมุ่นน่ะ
มันมันเสียงที่พ่อหน้าเนี่ย
ก็ต้องแอบไปทางนั้นบ่
ต้องไปทางนี้
อ๋อ
เพราะมีนะสองเจ้าครับตรงนี้เราสิเฮ็ดทางตีแดนลงไป
อ๋อ อันนี้เขาเจ้ามีทางลงกันบ่นี่
ครับผมทางลงไปทางรถเที่ยว
คือมาเที่ยวน้ำกันโลด
ทางมันเจออีกทีมันบ่ เนาะทางมันเจอมันเนาะ เฮ็ดเดียนขึ้นบ่ คุณนี่หว่า
นี่นี่นี่กระหน้าเนี่ย
ฮะ
นี่กระหน้านี่
มันแค่นั้น
อ่านี่นี่กระหน้า
อ๋อ
รถเยอะครับรถเยอะ รถเยอะเนาะ <laughs> อันตรายครับ
ว่าเรียนว่าต้นนี้ว่าเนี่ย
อันนี้ก็ ลุงเจ้าของนานะครับเนี่ย ทำทางลงครับ
อ่าโตกันได้บ่หลับไปดิ
อ้อเมืองทองเจริญทรัพย์ อยู่อำเภอโซ่พิสัยครับ พอดีผ่านมาเจอพอดีครับ โอ้ผู้สาว <laughs> อันนี้ก็เป็นฮีโน่ครับยางแปดสองห้านะ ลงอีกลงอีก
ไปไหนวะไปไหนวะ ไปมาไหนวะครับ ว้าว
โอ้
งามเลยบ่เนี่ย
<laughs>
มาไปไงมา ไปไงไปก่อนเลย
โอ้ทีมนี่ฮีโน่หลายตัวนี้นะ มีแต่มีแต่รถฮีโน่เนาะทีมนี้เนาะ
เพราะว่าเครื่องประเภทเครื่องพวกนี้มันดีพี่เอาพี่
ส่วนมากเขานิยมฮีโน่แหละรถดำ
เนาะผมก็เห็นแต่เรื่องอะ
เออ จะเป็นฮีโน่น่ะฮิตกัน
ในนาในนาดีแท่งกันเป็นปอด เรียบร้อยไปเถอะคนหนึ่งเราอยู่ข้างบ้านผม
<laughs>
<laughs> อยู่กับควนกับปุ่นเลย
เอออยู่กับฝุ่น โอ้รถกระแลนแห้งเนาะเส้นนี้เนาะ
ครับใส่แง่ สามห้าสี่สิบห้าไปสิบรถแล้ว
จักเที่ยวแล้วนี่สิบรถแล้วบ่โอ้แป๊บเดียวสิบรถเอง
ครับผม
มื้อเช้านี้ได้ลงนี่บ่มื้อเช้านี่
ครับไม่เก่าเลยลง
โอ้ อันนี้เขารับงาน เฉพาะในตัวตำบลโซ่หรือว่า
ครับแถวโซ่นะครับ
แถวโซ่เนาะ
ครับแม่
รถเยอะครับ รถก็ขับเร็วๆเด้ทางแคบๆยาวเลยยาวเลย เออ โอ้
ว้าว ได้ละ ลงเลิกขึ้นหมดแล้วไปแล้ว
<laughs>
ว่ามีแบบโซโล่เลย
โอ้ย โอ้รถน้ำแข็งนี่ ยังมาแซงกันอยู่หม่องนี้เสืออยู่ อันตรายครับรถเยอะ <laughs> ทางแคบด้วยครับนี่ ไหลทางบ่มีเลยนี่มีนิดเดียว
มาไม่ต้อง ขึ้นมาเนาะขึ้นมาเนาะขึ้นมาเนาะ
ลมบ่ แหม
เฮ้ย
ไปไป
ไม่ไปไม่สุด เออเนี่ย
จำหำพอดี ได้ยีดอกได้ยีดอก
หารถดำต้องไปออก จัดให้หน่อย
เอารถพ่วงไปก่อน ไป เออ ขึ้นได้สบาย
ทางตะลุย ไปเลย
โอ้คันนี้กับบาเน่าเลย
เต็มดีนะเจ้านี่
ฮะ
แกเจ้านี่เต็มดี
แมนบอ เอออัดมา
ผมแล่น ผมแล่นในสามกับแกที่กับแกเนาะ
บ่เป็นงานเหมา
ครับ
แต่ว่าอัดมาเต็มกล่องทุกเที่ยวเลย
อัดเต็มอ่างเลย เดียว
อ๋อนั่นที่อันเป็นนายหน้าให้หลายเท่าแก่อยู่เนาะ
ครับเราแค่หาแม่แม่คนนั้นผู้นี้แม่ก็มาหาคนไก่บ้านแน่ครับ
โอ้
แก้อะไรว่างของเขานั่นแหละ เพราะว่างานเขาอยากแม่เล่นแม่นั่นก็อยากได้กี่สิบรถเท้ารถ
ครับ จักรถนี่เขาหาหาหาได้นี่ต้องเที่ยวมาเอินมาได้นี่ เขาจะว่าต่ำจากรถห้าสิบหรือว่าเจ็ดสิบ
รถสองรถก็ได้ครับคันนี้มันใกล้กันอยู่นี่ก็ร้อยเศร้าตะกี้ มันก็มีอยู่งานใหญ่ทั้งเที่ยกับ
โอ้
สี่ร้อยรถห้าร้อยรถ
เขาลงหนีลอยเศร้าเอาไปเอามาเขาเจ้าก็เอินลงหนีตองสินะเอินไปเรื่อย
แม่นครับ อยู่ฝั่งกันกับสามสิบรถ
โอ้ มันก็ได้หลายรถเนาะ งานเที่ยวนะครับนี่สามร้อยบาท อัดเต็มกองมาเลยทุกเที่ยวครับ <laughs> โอ้มีแต่ฮีโน่ เอฟ ซี ทั้งนั้นเลย ทีมงานอ้อเมืองทองครับ อำเภอโซ่พิสัยนะขอยาวเลยลูกพี่
ยาวเลย อ๋อ
ไปเลยไปเลย กลับบ้านเด้อ <laughs> รถหลายอันตรายครับ อันนี้กันบวกน้ำบ่นี่ดันดินนี่ บวกเนาะ
รวมก็ได้
จักบาท กองจักบาท
ตอนนี้ก็สามร้อย ยี่สิบบาทแล้วครับ
อ๋อกองละยี่สิบบาท
ครับสามร้อยยี่สิบบาทแล่นอยู่ไกลตัวนี้ถ้าแล่นไม่อีกเลยก็สามร้อยห้าสิบแล้วครับ
อ๋อ
มีมีตัวนี้พ่วงอยู่แล้วนะครับ
ครับ
มีงานใหญ่พ่วงอยู่ อยู่ไกลก็ดี
เอาจักเที่ยวกับสี่สิบบ่
ยี่สิบนะครับ
ยี่สิบเนาะ ไปมองได้ต่อป่ะนี่
บ้านผมหมดแล้วบ้านดอนแดงบ้านโซ่
อ๋อไปมาโซ่ มีงานมีงานต่ออยู่
ครับผม
จักเที่ยวอยู่พุ่น
ทุกคนก็สิบหกสิบหกเกี่ยว
อ๋อเหมือนมือตัวมือนี่
ครับ
อ่า อ่ามาดูครับ Hino เอฟ ซี ร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบเจ็ดหรือร้อยยี่สิบ น่าจะร้อยยี่สิบครับรุ่นเก่าเนาะคันนี้ โอ้ ไปละ <laughs> ยกล้อเลย <laughs> ไป
อ้าว
โอเคครับลากันไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ